ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะไม่ต้องสงสัยนะคะถ้าไม่อยู่ชุดเดิมนะคะก็คลิปที่แล้วนะคะฟ้าทำรีวิวของกินใน lawson นะคะที่งบไม่เกิน50 บาทก็สามารถอิ่มและอยู่ท้องได้เลยจ้าบอกเลยว่างบ 50 บาทนี่คือเหลือๆเลยนะคะแต่วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวของทานเล่นนะคะบอกได้เลยว่าแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ามันก็คือนี่เลยค่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเอ้ยทำไมมันเยอะจังนะคะบอกได้เลยว่าอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะมันคือพริกทอดนะคะตรา
Okay.
ChiLee เองนะคะจริงๆอ่ะพริกทอดที่ฟ้าเคยเห็นนะเขาก็จะบอกว่ามีรส original รสหม่าล่ารสต้มยำรสลาบคือเป็น basic มากเลยนะคะแต่วันนี้พริกทอดที่ฟ้าจะมารีวิวคือแบบเฮ้ยมันไม่ธรรมดาเว้ยระดับฟ้าแล้วนะคะเอาอะไรมากินก็คือแบบนะต้องใหม่นะต้องแบบแปลกๆเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ามาดูดีกว่าว่าฟ้าเอารสอะไรมาบ้างนะจ๊ะฟ้าเห็นนะคะเป็นหมด4รสชาตินะคะฟ้าเลยเหมามาทุกรสชาติเลยนะจ๊ะมาที่รสชาตินี้ก็ดีกว่าเขาเป็นพริกทอดนะคะรสวาซาบินะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเขาเพิ่มถั่วด้วยนะจ๊ะเพิ่มถั่วทุกถุงเลยนะคะบอกเลยว่าในถุงนี้ก็จะประกอบด้วยถั่วแล้วก็พริกทอดนั่นเองนะคะนี่เลยรสแรกคือวาซาบินะจ๊ะ รสนี้คือเป็นแบบว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะรสขี้เมาผัดขี้เมา คือแบบฮัลโหลไม่เคยกินรสผัดขี้เมาเลยนะคะก็พริกทอดที่ฟ้าเคยกินก็แค่รสหม่าล่ารส original รสลาบรสต้มยำคือแบบนี่คือ basic คือพื้นฐานแล้วนะจ๊ะอันนี้คืออ่ะก็น่าสนใจดี อันนี้ แบบเนี้ยสำหรับการกินพริกทอดมากนี่คือพริกทอดรสชาติน้ำพริกนรกนั่นเองนะคะซึ่งแบบอ่ะเผ็ดแล้วเผ็ดอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอย่างสุดท้ายนะคะเอาใจคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดบ้างดีกว่าเนาะจะพูดไม่ทานเผ็ดก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่านี่คือพริกทอดใช่ปะอันนี้เลยค่ะทุกคนเป็นรส sour cream เองนะคะแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นพริกทอดรส sour cream เลยนะจ๊ะเรามาเริ่มชิมกันดีกว่าค่ะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง รสนี้ก่อนเลยรสวาซาบิขออนุญาตฉีกแบบว่าไม่สวยนะคะเพราะว่าฉีกไม่ออกจริงใช้ช้อนตักดีกว่าค่ะกลัวแสบมือเนาะโอ้ อ่ะทุกคนนะให้ดูนี่คือพริกทอดหน้าตาคือชิ้นใหญ่เท่านี้เลยเห็นปะ มีกลิ่นของพริกทอดนะคะแต่แบบไม่เผ็ดเลยเนาะแล้วก็รสวาซาบิอ่ะมันไม่ได้ขึ้นจมูกมากนะคะฟ้าคิดว่ารสวาซาบินะคะซองนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่กินวาซาบิที่รสจัดจ้านจนเกินไปเพราะว่ารสชาติเขาไม่ได้จัดจ้านเลยแต่กลิ่นวาซาบิคือดีอันนี้คือมีถั่วนะคะมีถั่ว ตักอ้า แล้วก็ถั่วลันเตานะจ๊ะ อร่อย ไม่ได้เผ็ดขึ้นจมูกมากแต่ยังมีกลิ่นวาซาบิอยู่เนาะมาที่รสชาติต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนเป็นรสชาตินี้เลยค่ะเป็นรสผัดขี้เมานั่นเองนะคะไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรนะทุกคนคือแบบเป็นกลิ่นแค่แบบว่าลม <laughs> สเต็ปเดิมเลยพริกทอดคือแบบชิ้นใหญ่มากมหาศาลเลยนะคะ อ่ะชิมกันดีกว่า รสชาติเนี่ยมันมีความเผ็ดขึ้นมาหน่อยนึงมีกลิ่นพริกที่ชัดเจนมากแต่ว่ากลิ่นผัดขี้เมาคือแบบไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่นะคะ ถั่ว ต่อไปค่ะทุกคนฟ้าจะมาลองชิมรสน้ำพริกนรกกันดีกว่ากลิ่นน้ำพริกนรกคือแบบไม่ค่อยได้กลิ่นนะอันนี้นะคะทุกคนพริกคือแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ รสชาติแบบงงๆนะทุกคนรสน้ำพริกนรกอะแต่มันไม่ได้แย่นะแล้วมันก็มีความเผ็ดแบบปลายๆหน่อยทุกคนมันไม่ได้เผ็ดแบบมากขนาดนั้นก็อร่อยเลย แต่ไม่ได้อร่อยแบบว้าว ขนาดนั้นมาที่อย่างสุดท้ายกันดีกว่าทุกคนเป็นรส sour cream หัวหอมและ sour cream นั่นเองนะคะซึ่ง รสนี้ก็คือฟ้าก็คาดหวังกับมันไว้เยอะเหมือนกันนะว่ามันจะเจ้มจนนะคะโอ้ยฉีกไม่เคยสวยเลยมาเรามาชิมกันดีกว่า อันนี้ตักแต่พริกล้วนนะจ๊ะ คือมีกลิ่นหัวหอมและ sour cream รสชาติคือแบบเค็มๆมันๆแล้วมันก็คือมีกลิ่นพริกตบท้ายเท่านั้นเองคือแบบ อร่อยถ้าเทียบกับรสอื่นๆนะฟ้าว่ารสเนี้ยอร่อยสุดแล้วรส sour cream อร่อยสุดแล้วในรสเนี้ย โอเคทุกคนจะบอกว่าพริกทอดตรา ChiLee นะคะราคาซองละ20 บาทนะคะหาซื้อที่lawsonนั่นเองเนาะโอเคทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะจ๊ะที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะไม่พลาดเนาะก็ถ้ามีของกินในlawsonที่น่าสนใจอีกนะคะนะฟ้าจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนั่นเองนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ